เนชั่น Rawangpai ในวันนี้ติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เครนซึ่งอยู่บนคอนโดที่กำลังก่อสร้างสูงกว่า สิบ ชั้นใจกลางเมืองขอนแก่นนั้นเกิดเอียงขึ้นมา คุณภาสพลคะอยู่ๆเอียงได้ยังไงแล้วกลับที่เดิมหรือยังคะ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้สั่งหยุดหยุดก่อสร้างทันทีนะฮะแล้วก็ให้นักเรียนที่อยู่
ค่ะ
ใกล้กับจุดก่อสร้างเนี่ยหนีออกทันที
โอ้
นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะต้องใช้เวลาวันสองวันนะฮะต้องบอกว่าอันตรายมาก
ค่ะ
นะอันตรายเพราะว่าสภาพเอียงนี่เป็นเราเราก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ดูเหมือนมันจะหล่นลงมาเมื่อไหร่ก็ได้
ถ้าร่วงลงมานี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บริเวณเมืองขอนแก่นนะครับเป็นการก่อสร้างคอนโดหรูแห่งหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่ารูปแบบของการก่อสร้างนั้นเขานำเครนขึ้นไปนะฮะแล้วก็จุดที่เครนตั้งเนี่ยอยู่ติดกันกับโรงเรียนที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่ฮะ
ค่ะ
แล้วพอเครนนี่เอียงลักษณะภาพเอียงนะครับแน่นอนนะครูใหญ่หรือว่านักเรียนนี่ต้องพานักเรียนอพยพหนีออกมาเลยมาติดตามรายละเอียดกันครับ เหตุการณ์นี้นะครับ เหตุระทึกเนี่ยเกิดขึ้นที่โรงเรียนหัวเคี้ยววิทยาลัยอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับเนื่องจากว่าเครนที่อยู่บนอาคารที่กำลังก่อสร้างโครงการเดอะฮักคอนโดมิเนียมอยู่บนถนนศรีจันทร์ที่อยู่ใกล้กันนะครับเกิดอาการเอียงอย่างที่เห็นนี่นะครับจนไม่สามารถทำงานได้เป็นเหตุให้คนงานต้องหยุดทำงานทันทีและลงจากตัวอาคารก่อสร้าง อาคารนี้นะครับอยู่ติดกับอาคารเรียนชั้นห้าอาคารคุวานันท์หรือว่าอาคารหนึ่งของโรงเรียนหัวเคี้ยว ตัวเครนเนี่ยอยู่ประมาณชั้นที่เก้าและสิบซึ่งสูงกว่าอาคารเรียน
ไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้ ผมก็แจ้งให้ เด็กๆประสานผู้ปกครองมารับ
เครนเนี่ยเอียงเอ็นมาทางด้านอาคารของโรงเรียนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เมื่อทางโรงเรียนทราบว่าเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นก็เกรงว่าอันตรายจะมาเยือนนะครับหวั่นว่าหากเครนล้มลงมาหรือมีชิ้นส่วนก่อสร้างปลิวจากอาคารหล่นลงมานะครับอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับนักเรียนและคนในโรงเรียนได้จึงได้แจ้งให้กับนักเรียนทุกคนนั้น ออกจากตัวอาคารทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับหลายคนนั้นก็วิ่งกันกระเจิดกระเจิงเลยนะครับ บางคนเห็นบอกว่านักเรียนบางคนไม่ได้หยิบกระเป๋าออกมาด้วยนะครับเพราะว่ากลัวว่าเครนเนี่ยจะหล่นลงมาครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงผู้อำนวยการโรงเรียนพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้ ผมก็แจ้ง คนงานที่อาคารก่อสร้างใกล้ๆเราเนี่ยเขาตะโกนบอกว่า คนงานเนี่ยหนีกันหมดแล้ว แล้วก็ เด็กๆรีบออกจากอาคาร ผมก็รีบประกาศแจ้งทันที เพราะดูสีหน้าเด็กแล้วน่าเชื่อถือ เพราะหน้าแกซีดหมด นะครับ ผมก็ประกาศแจ้งเด็กที่อยู่บนอาคารทั้งใต้ถุนอาคารและบนอาคารให้ลงมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าเสาธงซึ่งเป็นที่โล่งหน้าโรงเรียนเรา เด็กก็ออกกันมา ไม่ได้รองเท้าไม่ได้กระเป๋าไม่ได้กุญแจบ้านอะไร บางคนก็ร้องห่มร้องไห้ด้วย
ในมุมของเจ้าของโครงการเดอะฮักคอนโดมิเนียมนะครับคุณวิโรจน์สลิดดีชัยกุลนะครับบอกว่าขณะเกิดเหตุ เจ้าตัวนั้นอยู่หน้างานพอดีนะครับซึ่งการก่อสร้างอาคารคอนโดมิเนียมของโครงการได้ก่อสร้างมาถึงชั้นที่ สิบสอง แล้วมีการใช้เครนหลายตัวตัวที่เกิดเหตุเครนอยู่บริเวณชั้น เก้า ของอาคารเมื่อเกิดเหตุก็สั่งให้คนงานนั้นออกจากพื้นที่แล้วก็แจ้งทางวิศวกรนะครับให้มาแจ้งกับทางโรงเรียนทันทีพร้อมส่งผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าสำรวจเบื้องต้นปรากฏว่าจุดที่มีปัญหาน่าจะเป็นตัวยึดเครนบางตัวที่อยู่ในปล่องลิฟต์จึงทำให้เครนเอียงแต่โครงสร้างของปล่องลิฟต์ยังแข็งแรงเครนจึงยังคงอยู่ได้ เห็นสภาพแบบนี้แล้วนะฮะคงอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็สามารถที่จะดันเครนนั้นกลับไปแต่ต้องขอตรวจสอบก่อนนะครับแล้วก็จะมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบร่วมด้วยเพื่อความปลอดภัยครับ ที่ปทุมธานีก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นรถเทรลเลอร์นะครับปรากฏว่าวิ่งมาในจุดที่มีสายโทรศัพท์พาดอยู่งานนี้เกี่ยวนะครับเกี่ยวสายโทรศัพท์นะครับทำให้เสาไฟนั้นล้มหลายต้นเลยครับ นี่นะครับจุดเกิดเหตุนั้นเป็นรถเทรลเลอร์นะครับ ของบริษัท ซี เอส Crane and Logistics นะครับ ก็บรรทุกเครนมาขนาด ยี่สิบ ตันนะครับได้เกี่ยวสายสัญญาณสื่อสารนะครับทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักถึงสองต้นด้วยกัน คนขับรถเนี่ยนะครับ เล่าเหตุการณ์ว่าได้บรรทุกเครนออกมาจากไซต์งานย่านบางพูนปทุมธานีนะครับเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหักลงมานะครับจึงจอดรถลงไปดูก็เห็นสายไฟโทรศัพท์นะครับพาดอยู่กับตัวเครนแล้วก็มีเสาไฟฟ้าหักด้วยนะครับ ก็ได้แจ้งไปยังต้นสังกัดหรือว่าบริษัทที่ทำงานอยู่นะครับ เบื้องต้นนะครับตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วคนขับรถนี่ยังบ่นเลยนะครับว่า เคยขับมาแถวนี้แต่ทำไมมาเที่ยวนี้ถนนสูงขึ้นนะครับเกิดจากการปรับปรุงถนนเมื่อน้ำท่วมหรือไม่นะครับทางด้านอบต.บางพูดเมืองปทุมธานีนะครับสมศักดิ์ธรรมรูปานะครับบอกว่าตรงบริเวณนี้นะครับ พื้นที่ถนนนั้นมีความสูงนะฮะรถโดยสารและก็รถบรรทุกเนี่ยเคยคูดกับตัวสะพานบ่อยครั้งเนื่องจากทางหลวงได้ปรับถนนให้สูงขึ้นแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนป้ายบอกระดับความสูงจากถนนถึงตัวสะพานจึงทำให้รถที่ผ่านมาไม่ได้ระวังนะครับและก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ ที่นครปฐมนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับมีเด็กน้อยลงไปเล่นในสระน้ำของเทศบาลปรากฏว่ามือเข้าไปติดในท่อ พี วี ซี ใต้สระน้ำแห่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ นี่นะครับ จุดเกิดเหตุนั้นเป็นสระว่ายน้ำนะครับของเทศบาลนครปฐมนะครับที่มีความกว้าง ห้าถึงแปด เมตรมีความลึก หนึ่ง เมตร พบตรงกลางสระนะครับมีเด็กชายมือติดคาอยู่ในท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับซึ่งเป็นท่อระบายน้ำบริเวณกลางสระแล้วก็ยังมีน้ำขังสูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรทางมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมช่วยกันนะครับวิทน้ำในสระออกเนื่องจากเด็กที่มือเข้าไปติดนะครับมีสภาพที่แน่นิ่งไป เด็กคนนี้นะครับเป็นหลานชายของเต็กกอนะฮะหรือว่าขุนแผนนครปฐมนะครับ ต่อมาก็ได้มีทีมแพทย์นะครับเร่งเข้าไปปฐมพยาบาลอย่างที่เห็นนี่นะครับจนเด็กนั้นเริ่มฟื้นคืนสติกลับมาได้นะครับ ครูสอนว่ายน้ำประจำอยู่ที่สระเกิดเหตุนะครับเล่าว่าครอบครัวนี้นะครับได้นำลูกชายลงไปเล่นในสระที่เกิดเหตุเพียงคนเดียวโดยมีคุณพ่อนั่งดูแลลูกชายเล่นอยู่ข้างสระน้ำนะครับแต่แล้วก็เห็นผิดสังเกตเมื่อลูกชายมุดลงไปในน้ำแล้วไม่ยอมโผล่ขึ้นมามีแต่ขาและลำตัวบางส่วนที่ลอยขึ้นเมื่อเห็นผิดปกติจึงลงไปช่วยแต่ปรากฏว่าไม่สามารถดึงเด็กขึ้นมาได้เนื่องจากมือของเด็กติดคาอยู่ในท่อระบายน้ำจึงทำการช่วยเหลือเบื้องต้นพร้อมให้คนช่วยนะครับการวิทน้ำในสระเนี่ยออกนะครับใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีนะครับจึงสามารถวิทน้ำในสระออกได้แล้วก็เห็นตัวเด็กนะครับแล้วก็เข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่นะฮะอันนี้สภาพตอนที่ มือเข้าไปอยู่ในท่อ พี วี ซี นะครับ คุณผู้ชมจะนึกลักษณะของก้นอ่างของสระน้ำได้นะครับเขาจะมีท่อระบายน้ำแบบนี้นะฮะบางทีเด็กลงไปนี่ก็เอามือไปคลำๆแล้วก็เข้าไปติดในท่ออย่างที่เห็นนี่นะครับ ตอนนี้อาการของเด็กปลอดภัยนะครับ ที่นครพนมนะครับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งบอกว่ามีบ่อขยะของอบต.นะครับ ส่งกลิ่นเหม็นมา แปด ปีแล้ววันนี้ขอร้องเรียนหน่อยครับว่าไม่ไหวแล้วครับ นี่แหละครับภาพ บ่อขยะที่เห็นนี่นะขึ้นป้ายไว้ด้วยนะครับชาวบ้านจากตำบลนาถ่อนนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ รวมตัวกันเดินทางมาที่บ่อขยะสาธารณประโยชน์นะครับอยู่บริเวณหมู่ สิบสี่ ตำบลนาถ่อนนะครับเพื่อเรียกร้องให้อบต.นาถ่อนเจ้าของพื้นที่หยุดนำขยะมาทิ้งและก็ให้ย้ายบ่อขยะออกจากพื้นที่โดยด่วนหลังก่อมลพิษกระทบสิ่งแวดล้อมสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงมานานถึง แปด ปีซึ่งก่อนหน้านี้ครับชาวบ้านได้ลงชื่อกันร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่เรื่องก็เงียบนะครับ ชาวบ้านบอกว่าบ่อขยะแห่งนี้อยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่ชาวบ้านใช้ร่วมกันมีเนื้อที่สองไร่อยู่ห่างจากถนนทางหลวงชนบทสามร้อยเมตรอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านแค่สามกิโลเมตรเป็นบ่อขยะแบบฝังกลบสองบ่อแต่ละบ่อกว้างยี่สิบเมตรยาวยี่สิบเมตรก่อนที่อบต.นาทอนจะนำขยะจากสิบสี่หมู่บ้านในพื้นที่มาทิ้งและไม่เคยทำประชาคมหมู่บ้านเลยที่สำคัญนะครับยังได้นำขยะจากพื้นที่อื่นมาทิ้งรวมแล้วตกวันละสองตันนะครับทั้งหน้าร้อนและหน้าฝนขยะก็ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง ชาวบ้านบางคนบอกแทบอาเจียนเลยนะครับวันนี้จึงรวมตัวกันเรียกร้องให้ปิดบ่อขยะแห่งนี้นะครับ ส่วนแพทย์ประจำตำบลจันยานุชคงแพงนะครับ บอกนะครับว่าขณะนี้ชาวบ้านหลายรายเป็นโรคปอดและระบบทางเดินหายใจบ่อขยะแห่งนี้ได้ส่งผลระบบนิเวศและก็สิ่งแวดล้อมนะครับมีทั้งแมลงวันนะครับ บางวันเนี่ยเห็นบอกว่าแมลงวันจากบ่อขยะแห่งนี้นะครับบินตามไปถึงบ้านเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับชุมชนด้วยยืนยันว่าชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆนะครับ ครั้งนี้ตนเองนะครับแพทย์ประจำตำบลก็จะร่วมต่อสู้คัดค้านจนกว่าบ่อขยะแห่งนี้จะปิดนะครับ มาปิดท้ายกันที่คลิปเตือนภัยสำหรับชาวสวนชาวไร่นะครับชาวรถบรรทุกนะครับที่ขับเข้าไปบรรทุกอ้อยกลางทุ่งนานะครับถ้าบรรทุกเยอะแบบนี้นี่ไม่คุ้มแน่นอนไปชมครับ
เฮ้ย แกงแกงลงมาลงมา เฮ้ยพี่อัพเอาสิบล้อ เฮ้ยสิบล้อสิบล้อ ไอ้วิ่งมาสิบล้อ มันไม่มีดันตูดอ้อยมันไล่ อ้อยมันไล่
ผมว่าเกิดจากความสมดุลนะครับควรจะชั่งน้ำหนักดูว่าควรจะบรรทุกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างนี้ถือว่าเสียหายมากๆเลยนะครับ
เห็นแล้วนึกถึงคำพังเพยที่ว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายค่ะ
ครับ เออเคสนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เลยค่ะ
ใช่
ขอบคุณคุณภาสพลค่ะ
ครับ